มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันจ้า สวัสดียามเช้าวันจันทร์ ในวันฝนตกพรำๆ พี่น้องจ้า กินข้าวกับแจ่วปลาทู ตำแจ่วแบบแห้งๆ พี่น้อง คิดอยากเนาะ กินง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ผักก็ <laughs> ผักชีลาวกับแตงพี่น้อง โอ้ย ทางมันอย่างเนาะ ผักข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ทุกกับจังก็แล้วดอกพี่น้อง กินง่ายๆ ฝนตกมาแต่หมู่บ้าน พรำๆ ทุ่มๆ ตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนดอกพี่น้อง พอรินๆ กินผู้เดียวมันเด้อจ้า ผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า <laughs> ไปไสมาไสยากนะพี่น้องเนาะ ฝนตก มีฮอดหญ้า <laughs> ให้หลานล้างผักให้ก็ได้ ผักชีลาวนี่มากมากเลยพี่น้อง มันหอมเนาะ กินกับหยังก็หอมหินๆ กินกับป่นเข้ากัน คำใหญ่ๆ โลด ให้พี่น้องอยากนำ เอาข้าวกินข้าวเหนียว นี่ฝนตกจ้า บ่ได้กินฮอดอึ่งพี่น้อง อึ่งบ่ฮ้องเลย บ่มีน้ำเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้พี่น้องอยากนำ